แม่วนมาได้สวยครับสราวุธ มาจังหวะนี้ออกซ้ายให้กับธีรทรต่อปกเก้าข้ามมาให้กับธนาออกบอลมาทางด้านซ้ายเอาละครับบอลอยู่ที่สราวุธเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ
เราสองยิงโอ้ โหมาแล้วครับ
มงคลทศไกร2-2ทีมชาติไทยทำได้
สุดยอดครับและนี่คือประตูที่101นะครับของทีมชาติไทยในบอลโลกครับ โอ้โห
โอ้โหใครจะเชื่อครับ
เป็นไปได้ครับหนังชีวิตครับ หนังชีวิตยังสนุกไม่เท่านี้ครับ
โอ้โหจาก 1-2 ในที่สุดไทยทำได้ครับ2-2
เอาเลยเต็มที่ครับที่ราชมังคลาเต็มที่เลยครับดูอีกครั้งครับโอ้โหแล้วหลอกกัน หลายขบเบ็ดนะครับกว่าถึงจังหวะนี้แต่ลูกนี้จบสุดยอดครับ ไม่ต้องยิงสวยงามครับขอแค่เขี่ยให้เข้าประตูเป็นพอแล้วมงคลจะเก่งกับการอยู่กับพื้นที่แบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ยิงสนามนี้บ่อยครับ
โอ้โหดูซิโก้ดูนะครับดูซิโก้ก่อนนะครับลูกนี้มอง
โอ้ยอย่าเกือบจะตีลังกา
ไม่วิ่งไม่มีทิศไม่มีทางเลย
แต่ห้ามตีลังกาภรรยาห้ามเลยครับไม่ได้โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดจริงๆ
โอ้โห